ก็จะทำให้ได้ภาพที่ดูสวยมีเสน่ห์แล้วก็ทรงพลังมากทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่เมนี่ เอ็ม ซี พลังบวกนะคะ พี่เมนี่เป็นนายพิธีพิธีกรแม่งานรันคิวมืออาชีพสำหรับงานแต่งงานโดยเฉพาะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แน่นอนล่ะก็มาสอดส่องนะคะ การจัดงานแต่งงานของคนดังกันวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ พี่เมนี่นะคะประทับใจอีกหนึ่งงานนะคะ เพิ่งจัดไปเร็วๆนี้นั่นเองก็คืองานของคุณโทนี่รากแก่นแล้วก็น้องแก้วนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่โอ้โหจัดท่ามกลางความฮือฮานะคะ เป็นไวรัลแล้วก็มีแบบดราม่าอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เราจะไม่มาพูดถึงดราม่าตรงนั้นละกันเนาะ พี่เมนี่เนี่ยจะโฟกัสในเรื่องของแนวทางการจัดงานนะคะ ความสวยงามแล้วก็มีกิมมิคอะไรนะคะ ที่เราสามารถนำมาปรับแล้วก็มาเป็นตัวอย่างในการจัดงานแต่งงานของเราด้วยตัวเองกันได้บ้าง สำหรับงานนี้นะคะ เรามาโฟกัสที่งานพิธีเช้ากันก่อนเลย ก็คือเป็นงานพิธีไทยนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานที่จัดการท่ามกลางความเรียบง่าย แล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายนะคะ เริ่มต้นพิธีตั้งแต่เช้าด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์หรือพิธีสงฆ์นั่นเอง ซึ่งหลายๆงานเรามักจะเห็นว่าจะมีสงฆ์นะคะ ทั้งหมด เก้า รูปใช่ไหมคะ แต่ว่างานนี้ค่ะนิมนต์พระสงฆ์เพียง ห้า รูปเท่านั้นนะคะ อย่างที่พี่มินี่เคยทำคลิปบอกในหลายๆคลิปแล้วเนอะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะนิมนต์พระทั้งหมดกี่รูปขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ความสะดวกของเราเลยค่ะ จะเห็นว่าจุดสำคัญของงานนี้นั่นก็คือฉาก backdrop ด้านหลังที่เป็นต้นไม้นั่นเองนะ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะ ทางคุณโทนี่แล้วก็คุณแก้วเนี่ยตั้งใจจะนำไปปลูกต่อด้วยนะคะ ด้วยความที่ทั้งคู่นะคะชอบความหมายของต้นไม้ด้วย นั่นก็หมายถึงความร่มเย็นเป็นสุข แล้วยังมี memory ที่ได้มีการปลูกต้นไม้ร่วมกันนะคะ ฟูมฟักเพื่อจะทนุถนอมให้มันค่อยๆเติบโตซึ่งทั้งสองก็ตั้งใจแล้วว่าจะนำไปปลูกที่เรือนหอด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่น่ารัก ใครที่สนใจนะคะ ก็อาจจะลองนำเทคนิคนี้หรือกิมมิคนี้ไปใช้ในงานของตัวเองได้ จะเห็นว่าการตกแต่งต้นไม้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ สามารถที่จะใช้เป็นตัวโมบาย หรืออาจจะมา adapt นะคะ เป็นริบบิ้นก็ดูสวยงามแปลกตาเลยทีเดียว โดยเฉพาะพื้นด้านล่างนะคะ จะใช้เป็นการยกพื้นสูงขึ้นมาพื้นที่เห็นเป็นใสๆเนี่ยก็คือเป็นตัวแผ่นอะคริลิกนะคะ ซึ่งจะเต็มไปด้วยต้นไม้เวลาถ่ายรูปออกมาก็ดูสวยแปลกตาเลยทีเดียว ให้พี่มินี่มองเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฉากที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็สร้างกิมมิคแล้วก็สร้าง Impact ได้มากเลยทีเดียว สังเกตจากเวลาที่ ทั้งสองนะคะได้ถ่ายรูปร่วมกันหรือแม้กระทั่งถ่ายเป็นกลุ่มเครือญาติเนี่ยจะทำให้ได้ภาพที่ดูสวยมีเสน่ห์แล้วก็ทรงพลังมากทีเดียวค่ะส่วนลำดับพิธีต่างๆนะคะก็ไม่ได้แตกต่างนะคะจากงานอื่นๆสักเท่าไหร่ เนื่องจากงานนี้นะคะยังจัดในช่วงที่ยังมีกระแสของโรคระบาดโควิด สิบเก้า กันอยู่เนาะก็ทำให้จะต้องลดทอนนะคะบางพิธีการลงไป แต่ก็ยังคงความสวยงามครบถ้วนในเรื่องของรูปแบบแล้วก็ความถูกต้องตามประเพณีแบบโบราณนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีสงฆ์ต่อด้วยพิธีหมั้นนะคะหรือทำการสวมแหวนนั่นเองนะคะและหลังจากนั้นก็จะมีการถ่ายภาพร่วมกันในหมู่เครือญาติซึ่งภาพออกมาก็สวยงามน่าประทับใจมากๆเลยต่อด้วยการรับไหว้และหลั่งน้ำสังข์ตามประเพณีไทยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดงานแต่งงานเนี่ยมีลำดับพิธีไม่ได้ยุ่งยากมากนะคะเฉพาะบางช่วงพิธีการเนี่ยบางครั้งที่เราจะเห็นว่ามีความเยินเยอะหรือยุ่งยากเนี่ยจริงๆแล้วพี่มนี่นะคะสรุปมาให้ทุกๆคนนะคะได้เข้าใจง่ายๆว่าอาจจะเกิดได้จากหลายปัจจัยนะคะปัจจัยแรกนะคะก็คือหนึ่งนะคะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีนายพิธีหรือแม่งานรันคิวนึกออกไหมคะหลายๆงานเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เนอะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนที่มีความชำนาญในการจะเข้ามาช่วยดูแลแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถจัดการนะคะสถานการณ์ตรงหน้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะกำหนดแล้วก็กระชับเวลาได้จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีผู้ช่วยเนี่ยก็จะช่วยลดทอนช่วงเวลาที่สำคัญเนี่ยให้ยังคงมีความสวยงามและงดงามอยู่ได้แล้วก็ช่วยปรับเวลานะคะถ้าเกิดที่มีอุบัติเหตุหรือมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็จะทำให้งานของเราเนี่ยไม่เสียเวลาแล้วก็เยินเยอะจนน่าเบื่อจนเกินไปนะคะปัจจัยที่สองค่ะที่จะทำให้เรารู้สึกว่างานมันยุ่งยากเพราะว่าเราอาจจะยังขาดความรู้อย่างแท้จริงเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละพิธีเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแก่นแต่ละพิธีเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าทุกๆคนได้ติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube พี่เมนนี่ก็จะเห็นแล้วว่าพี่เมนนี่จะมีการไล่เรียงนะคะว่าแต่ละลำดับพิธีเนี่ยมีความเป็นมาแล้วก็มีสตอรี่มีเรื่องราวอย่างไรนะคะและมีแก่นที่สำคัญอย่างไรหากจะมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยเมื่อเราทราบและเราเข้าใจแก่นเนี่ยจะสามารถทำได้โดยที่ไม่เสียลำดับแล้วก็ไม่เสียความสวยงามและความถูกต้องอีกด้วยแต่ที่หลายๆ ครั้งนะคะเรารู้สึกว่าเออเรายังไม่เข้าใจ พอเวลาเรามีการไปสลับปรับเปลี่ยนลำดับพิธีการหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะทำให้จากอีกหนึ่งพิธีไปอีกหนึ่งพิธีเนี่ยมันอาจจะเกิดความซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยาก ซึ่งอันนี้ก็แก้ได้ไม่ยากเนาะก็เพียงแค่กด subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งของพี่เมนี่เอาไว้นะคะ จะได้เข้าใจแล้วก็เตรียมตัวได้อย่างไม่พลาด ปัจจัยที่สามค่ะ ก็คือเป็นปัจจัยที่หลายๆงานนะคะเจอแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะงานที่จัดเป็นพิธีไทยแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยอยากจะมาช่วยมาเป็นส่วนสำคัญในงาน แต่ว่าการแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบนั้นไม่ชัดเจนนะคะทำให้ในวันจริงเนี่ยเราพลาดในหลายๆส่วน แล้วก็เกิดบางคนทำงานซ้ำซ้อนบางส่วนก็อาจจะลืมละเลย แล้วไม่มีคนมาช่วยตรวจเช็คเนาะ สุดท้ายก็ยังคงต้องตกเป็นหน้าที่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ก็เลยทำให้รู้สึกว่ายุ่งยาก เพราะว่าวันจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราว่าลำดับพิธีการจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่จะมีแบบเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกมากมายที่อาจจะพร้อมที่จะเกิดขึ้น โดยที่เราก็คาดเดาค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเวลาจัดงานในแต่ละสถานที่ก็จะมีปัจจัยหลากหลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ทำไมมันยากจังเลย มันมีอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดเลย รวมถึงเอ๊ะทำไมเรามอบหมายให้คนนี้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาไม่มาช่วยเรา แต่ไอ้ครั้นที่เราจะไปแบบบังคับมันก็ดูกระไรอยู่เนาะ เพราะว่าคำว่าช่วยเหลือมันก็ไม่ได้เหมือนกับการที่เราเนี่ยไปจ้างมืออาชีพเนาะ อย่างมืออาชีพเขาก็จะมาดูแลอย่างเต็มที่เนาะ แต่ถ้าเป็นลักษณะของความช่วยเหลือเนี่ย บางครั้งเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เอื้อนเอ่ยได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็ปรับนะคะวิธีการทำงานเนาะในการที่เราจะให้ใครมาช่วยดูแล แล้วก็มารับผิดชอบในงานแต่ละส่วนของเราเนี่ยพยายามนะคะ ดูให้ดีๆว่าส่วนไหนที่สำคัญแนะนำว่าให้ใช้มืออาชีพดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพช่างวิดีโอ หรือแม้กระทั่งนะคะ นักร้องนักดนตรี อันนี้พี่เมนี่เจอมาหลายงานมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นมืออาชีพที่เขาดูแล แล้วก็ให้บริการสำหรับงานแต่งงานโดยเฉพาะอยู่แล้ว เขาก็จะเข้าใจ nature แล้วก็ธรรมชาติของการจัดงานแต่งงาน ดังนั้นเวลามีสถานการณ์อะไรที่อาจจะไม่คาดฝัน เขาจะมีความพร้อมแล้วก็สามารถแก้ปัญหาให้คุณได้อย่างทันท่วงที โดยที่บางทีนะคะ แขกในงานอาจจะไม่ทันสังเกตเลยด้วยซ้ำค่ะ ตัวอย่างงานแต่งงานในวันนี้นะคะ ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งนะคะ ที่พี่เบนนี่รู้สึกว่าจัดออกมาได้แปลกตาแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆงานแต่งงานเนี่ยเป็นงานครั้งเดียวในชีวิตของเราไม่ว่าจะจัดเป็นงานแบบ ไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่แบบไหนก็แล้วแต่นะคะ จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยควรที่จะใส่ความเป็นตัวเราให้มากที่สุด แล้วก็ให้เรารู้สึกว่าเราชอบและเราก็ถูกใจมากที่สุด เป็นยังไงบ้างคะ ถูกอกถูกใจแล้วก็ประทับใจไหมคะ กับบรรยากาศภาพงานของคุณโทนี่แล้วก็คุณแก้วนะคะ พิมนี่ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่พิมนี่ประทับใจนะคะ สวยเพราะว่ารูปแบบการจัดงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเก๋ไก๋ด้วยเนาะแล้วก็การใช้ต้นไม้จริงๆเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในฉาก แล้วก็มีการยกพื้นสูงนะคะ เป็นพื้นแบบอะคริลิกแล้วก็ใสๆด้านล่างก็ยังตกแต่งไปด้วยต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็ทำให้บรรยากาศในการจัดงานเล็กๆเนี่ยดูสวยงามแล้วก็ดูแบบเขาเรียกว่าดูทรงพลังขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถไป adapt ใช้กับงานของแต่ละคนได้เพราะว่าใช้อุปกรณ์ไม่เยอะมาก แต่ว่าถ่ายรูปออกมาก็สวยมากเลย คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะที่หลายๆคนก็กำลังหาข้อมูลกันอยู่นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องพี่เมนี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะพิมพ์คำว่า ManieThing เอาไว้ด้วยสำหรับ search นะคะ ข้อมูลในการตามไปให้กำลังใจพี่เมนี่นะคะ ในคอนเทนต์อื่นๆ ในช่องทางอื่นๆกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกับสาระดีๆ แล้วก็คลิปแบบนี้นะคะ พี่เมนี่จะลงคลิปทุกๆวันนะคะ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะให้พี่เมนี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ในช่วงนี้ก็พยายามที่จะทำข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะตรงใจหลายๆคนด้วยสำหรับวันนี้พี่เมนี่ต้องไปก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปคนดังคนไหนนะคะ หรืองานแต่งงานไหนก็เอาไว้รอติดตามสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ